สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สมุทรสาครนะครับ ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับผม ด้านหน้าเป็นเรือนไทยนะ เดี๋ยวเราไปชมกัน ด้านนี้จะเป็นเรือนไทยที่ด้านบนมีรูปปั้น สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ ทางนี้ก็จะไปยังวัดศาล วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ ที่จอดรถก็เยอะแยะมากมายครับ กว้างเลยนะ วันนี้วันจันทร์ คนน้อยดี เดี๋ยวไปเที่ยวชมดูข้างในกันนะครับผม ทางด้านนี้ก็เป็นทางเข้าไปยังเมืองสาครบุรีนะครับ ด้านข้างก็จะมีเรือ เอามาตั้งไว้ให้ถ่ายรูปกันนะครับ สวยงามดี อยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับอำเภอเมืองจังหวัด สมุทรสาคร เดี๋ยวเราก็เข้าไปชมด้านในกันนะครับผม ด้านข้างก็จะมีอาคารร้านค้าขายอาหาร ก็ลานจอดรถกว้างๆอย่างนี้เลย ทางด้านศาลาเรือนไทยก็สวยงามประมาณนี้ครับ ขึ้นไปชมข้างบนกันครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าเสือ ด้านข้างก็จะมีเรือนไทยอีก สองหลัง ซ้ายหลังหนึ่งด้านขวาหลังหนึ่ง ที่นี่จะมีไก่เยอะมากนะครับผม ตรงนี้เป็นด้านล่างของเรือนไทยนะ ด้านหน้าจะเป็นทางเข้าวัดครับผม เดินเข้ามาก็จะพบกับทางขึ้นไปยัง พระอุโบสถครับก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านที่เป็นจุดที่ทำบุญต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ด้านนี้เป็น หลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะครับ แล้วก็พระเจดีย์จุฬามณี ด้านล่างก็เป็นที่ศูนย์ที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ด้านนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของพระอุโบสถ สวยมาก ตรงที่เราอยู่นี้เป็นสะพานข้ามคลองที่ไปยัง องค์พระนอนใหญ่นะครับผม ที่อยู่ด้านในนะครับ นี่อยู่ในอาคารนี้ครับพระนอน ของวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็พามาชมวัดประมาณหนึ่งครับ เดี๋ยวเราออกไปที่ ด้านหน้าครับผม ไป สักการะ พันท้ายนรสิงห์กันนะครับผม อยู่ที่ด้านหน้านะครับ ด้านนี้เป็น พระแม่ธรณีบีบ มวยผมนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ พันท้ายนรสิงห์กันครับ ที่ด้านในนะ ด้านในก็มีไก่เยอะมากเลยรูปปั้นไก่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สักการะบูชาพันท้ายนรสิงห์ครับ มีที่รับดอกไม้ธูปเทียนทอง แล้วก็มาสักการะตรงนี้ แล้วก็นำทองไปปิด พันท้ายนรสิงห์ที่อยู่ด้านในศาลนะครับผม ตรงนี้เป็นด้านหน้าของศาลนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปปิดทองด้านในกันนะครับ นี่ก็เป็นด้านในของ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับผม ด้านนี้ก็จะมี รูปปั้นพันท้ายนรสิงห์ องค์เท่า คนจริงนะครับ ให้ สักการะบูชากันครับ สามารถนำทองมาปิดตรงนี้ได้นะครับผม ด้านหน้าก็จะมีเสียมสีนะ ให้เสียงทายกันได้ด้วยนะครับผม ไก่ทองนะครับ แล้วก็ ไก่เงิน อยู่หน้าศาลนะครับ ด้านรอบๆศาลก็จะมี ไก่นะครับผม เรียงรายไว้เยอะแยะเลย รอบๆศาลขององค์พันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็สวยงามนะครับผม ศาลพันท้าย ด้านหน้าก็จะมีบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่คอยแนะนำวิธีการ ไหว้สักการะบูชา พันท้ายนรสิงห์นะครับ แล้วก็เพลง อันนี้ด้านข้างนะครับผม ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับสมุทรสาครนะครับผม ที่เราเห็นไก่เยอะแยะมากมายรูปปั้นไก่นี้ก็เกิดจาก คนที่เขามาบนบานศาลกล่าวแล้วได้ดัง สมความมุ่งมั่น สมหวังสมปรารถนาเขาก็จะเอา รูปปั้นไก่มาแก้บนนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ